ใครมันทำฉันแบบนี้
ฉันเองฉันจะนั่งตรงนี้เธอออกไปนั่งที่อื่นได้แล้ว
นี่ป้ามีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออกจากตรงนี้ฮะ
มีสิมีเยอะด้วย ยังไงอ่ะฉันก็ต้องนั่งตรงนี้เพราะฉันอยากนั่งที่นี้
นี่ป้าเป็นบ้าเหรอฮะก็เห็นอยู่ว่าฉันนั่งก่อนอ่ะ ป้าจะเดินดุ่มๆเข้ามาแล้วก็มาทำร้ายคนอื่นแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ตรงอื่นก็ว่างป้าก็ไปนั่งสิจะมายืนแก่แย่งฉันทำไมฮะ
แกว่าใครแก่ฮะ โต๊ะอื่นว่างก็เรื่องของโต๊ะอื่นสิแต่ฉันอยากนั่งตรงนี้ แล้วแกก็ไม่มีสิทธิ์มาก้าวร้าวกับฉันอย่างนี้นะ ถ้าหากแกรู้ว่าลูกฉันเป็นใครอ่ะแกจะหนาว
คุณลูกค้าคะ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยทำไมถึงมาทะเลาะกันเสียงดังโวยวายรบกวนลูกค้าคนอื่นแบบนี้คะ ถ้าอยากทะเลาะกันอ่ะช่วยไปทะเลาะข้างนอกได้ไหมคะ
เงียบ นี่ป้า จะนั่งตรงนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่ฉันจะนั่งตรงนี้โต๊ะตัวนี้เก้าอี้ตัวนี้แกจะทำไมฮะ
ได้ นี่ยายแก่ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะแกออกไปเลยนะออกไปจากร้านเลยนะฉันไล่แกออกไป ฉันไม่รู้หรอกนะว่าลูกแกจะใหญ่มาจากไหนแต่แฟนฉันอะเป็นเจ้าของร้านนี้
ฮะ เจ้าของร้าน สวยแล้วเรา คุณลูกค้าคะรบกวนคุณลูกค้าช่วยออกไปก่อนได้ไหมคะหรือไม่ถ้าลูกค้าอยากนั่งร้านนี้จริงๆนะคะเดี๋ยวดิฉันหาโต๊ะใหม่ให้จัดไว้ให้บรรยากาศดีกว่าเดิมอีกค่ะโต๊ะนี้มันเปียกหมดแล้วค่ะคุณลูกค้าอย่านั่งเลยนะคะคุณลูกค้า
ไป เป็นแฟนเจ้าของร้านแล้วยังไงฮะลูกชายฉันนะเป็นสสฉันจะนั่งตรงนี้แล้วจะทำไมฮะ
สอสอ ใหญ่กว่าเดิมอีกเอาไงดีวะ
สอสอแล้วยังไง คิดจะใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้องเหรอฮะป้า เพราะว่า มีคนแบบป้าอยู่แบบนี้ไงประเทศชาติถึงได้เป็นแบบเนี้ย
ปากดีจังเลยนะ ยังไงเด็กเสิร์ฟ จะให้ฉันนั่งตรงนี้ไหม หรือจะให้ฉันสั่งปิดร้าน
ไม่ค่ะไม่นะคะ คุณคะถ้าคุณเป็นแฟนของเจ้าของร้านจริงๆคุณเปลี่ยนที่นั่งเถอะนะคะ เนี่ยเขาเป็นถึงแม่คนใหญ่คนโตถ้าร้านมีปัญหาขึ้นมาฉันกลัวว่า
โอ๊ย ฉันไม่กินหรอกก็ได้ นี่ยายป้า ฉันจะยอมแกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ แล้วก็ หัดมีมารยาททางสังคมให้มันมากกว่านี้หน่อยนะ
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าจะนั่งโต๊ะนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันเช็ดโต๊ะให้นะคะคุณลูกค้าโต๊ะนี้นะคะ เอา ไปไหนของเขาอ่ะ
เข้ามาสิ เข้ามาเลย ไป อ่ะ เธอนั่งนี่แหละ
ในร้านนี้เลยเหรอคะ
นั่งก่อน
อะไรวะ เมื่อกี้ยังอาละวาดอยู่เลย เมื่อกี้คุณลูกค้ากลับไปแล้วนี่คะ อ๋อช่างมันเถอะค่ะ คุณลูกค้าจะสั่งอาหารเลยไหมคะ
สั่งเลยจ้ะ ฉันเอาข้าวผัดกุ้ง ต้มยำปลา ยำรวมมิตรทะเล
ค่ะ
แค่นี้พอไหมจ๊ะ
เยอะไปไหมคะ
ไม่เยอะหรอก กินไปเถอะ จะได้มีแรงสู้ชีวิตนะ ฉันเอาแค่นี้ละจ้ะ
ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ ใจดีจังวะ ได้แล้วค่ะ อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ
กินเลยจ้ะ
น้อยยายแก่ นี่แกมาแย่งโต๊ะกับฉัน เพื่อให้คนจรจัดแบบนี้มานั่งเนี่ยนะยายแก่เอ้ย
นี่ปลากินเยอะๆนะ
นี่ไอ้คนจร สภาพแบบแกเนี่ย เข้ามาในร้านนี้ได้ยังไงฮะ นี่ป้า ป้ามาแย่งโต๊ะกับฉัน เพื่อให้คนจรจัดมากินข้าวแบบนี้เนี่ยนะ
แล้วจะทำไมฮะ ฉันจะให้ใครมานั่งกินกับฉันก็ได้ แล้วเธอก็ยอมฉันแล้วออกไปแล้ว เธอจะมาโวยวายใส่ฉันทำไมอีกฮะ
ที่ฉันยอมเนี่ย ก็เพราะว่าฉันไม่อยากให้ร้านเนี่ยต้องมีปัญหา แต่ถ้าป้าให้คนจรจัดมานั่งกินข้าวในร้านแฟนฉันแบบเนี้ย ฉันว่าฉันก็คงจะมีปัญหาอยู่นั่นแหละ ร้านเนี้ยเป็นร้านอาหารหรู ไม่ใช่โรงทานคนจรจัดป้ารีบพาไอ้คนจรจัดสกปรกเนี่ยออกไปจากร้านฉันเลยนะ
เอาทะเลาะกันอีกแล้ว โอ้ยนี่มันวันอะไรของฉันเนี่ย คุณปอคะ คุณปอคะ มานี่ค่ะ ช่วยไปห้ามทับหน่อยสิคะ ทั้งแม่สอสอทั้งแฟนเจ้าของร้านฉันไม่ไหวแล้วค่ะ
ฮะ แม่สอสอแฟนเจ้าของร้าน เออ งั้นเดี๋ยวคุณไปดูโต๊ะอื่นเดี๋ยวตรงนั้นผมจัดการเอง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ออกไป ไป ไป ไปสิ ไป ไป
หยุดครับหยุดนี่มันเกิดอะไรขึ้น วาด แม่ ทำไมมาก่อนเวลานัดอ่ะ
โอ๊ย ไหนว่าลูกเป็นสสไงแล้วทำไมถึงเป็นพี่ปอได้อ่ะ
ใช่ครับปันวาดนี่แม่ผมเองแม่นี่วาสนาแฟนผมครับแป้ง เธอไปรับลูกค้าคนอื่นก่อนไปเดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง นี่มันอะไรเรื่องอะไรครับเนี่ยทำไมทะเลาะกันได้
ปอคะก็แม่คุณนะสิอยู่ดีๆก็เข้ามาดึงเก้าอี้ออกจากฉันแล้วก็ทำให้ฉันตกเก้าอี้ แล้วก็มาแย่งโต๊ะที่ฉันนั่งอยู่ก่อนแล้ว แถมยังจะมาเบ่งอำนาจใส่ฉันอีกนะคะว่าลูกอ่ะเป็นสส ทั้งหมดที่เขาทำเนี่ย เพียงพอให้ไอ้คนจรจัดเนี่ย มากินข้าว แบบนี้จะให้ฉันยอมได้ยังไงคะ
ใจเย็นๆก่อนครับ แม่ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ
หนูว่า หนูนี่มันนางมารร้ายตัวจริงชัดๆเลยนะ โชคดีจังที่ฉันน่ะมาเห็นพฤติกรรมของเธอซะก่อน นี่ตะปอ ที่แม่ต้องทำแบบนี้ ก็เพราะแฟนแกนั่นแหละ
นี่ออกไปจากตรงนี้ซะฉันจะจอดรถตรงนี้
คุณคะ คุณช่วยไปจอดข้างๆนั้นได้ไหมคะ ตรงนั้นก็ว่าง ฉันขอ นั่งพักตรงนี้นะคะฉันไปไม่ไหวจริงๆ
ไม่ได้ฉันขับรถเข้ามาตรงนี้ฉันจะจอดตรงนี้ ที่นี่เท่านั้นแกแค่คนจรจัดเก็บซากเน่าๆของแกเนี่ยออกไปตรงอื่นได้แล้วไปสิ
คุณคะฉันขออยู่ตรงนี้นะคะ นะคะคุณช่วยไปจอดตรงอื่นได้ไหมคะ
อีไออะไรขนาดนี้เนี่ย ฉันไม่จอดตรงนี้แล้วสกปรก
เฮ้ย ทำไมคนสมัยนี้ถึงใจจืดใจดำจังเลยนะ โอ๊ย แล้วเนี่ยรถก็ติดขนาดเนี้ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ไม่ต้องกิน นี่เธอกินของพวกนี้เข้าไปได้ยังไงกันนะฮะ
แต่ ฉันหิวอะค่ะ ฉันไม่ได้กินข้าวมา4 วันแล้วอะ
ฮะ4 วัน นี่เธออยู่มาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย งั้นเธอรอฉันตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันเข้าไปจัดการอะไรสักหน่อย แล้วเดี๋ยวฉันจะออกมารับเธอเข้าไปกินข้าว
นี่ ปานวาดทำไมคุณถึงทำแบบนี้
ฉันทำไม ฉันก็แค่จะจอดรถตรงนั้น มันใกล้ร้านที่สุด แล้วไอ้ขอทานเนี่ย มันก็มานอนเกะกะ ขวางทางฉัน ฉันก็แค่ลงไปไล่มัน ฉันผิดตรงไหน
มันไม่ผิดหรอกหนูว่า แต่สิ่งที่หนูทำอ่ะมันไม่มีความเมตตาหรือเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเลยนะ เธอก็เห็นอยู่ว่าเขาเดือดร้อนน่าสงสาร เธอก็ยังไปเบียดเบียนเขาอีก
เมตตาเห็นใจงั้นเหรอ ทำไมใครๆถึงชอบบอกว่า คนพวกเนี้ยน่าสงสารกันนะ คุณแม่นั่นแหละค่ะ ที่ไม่มีความเมตตาและเห็นใจฉัน ทั้งๆที่ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน
พอได้แล้วปานวาด คุณหยุดทำตัวสถุนต่อหน้าแม่ผมและคนอื่นๆได้แล้ว ผมอายเขา ผมไม่คิดเลยนะ ว่าผู้หญิงที่ผมเลือกมา จะกลายเป็นคนที่ชอบดูถูกคนอื่น ก้าวร้าวไม่มีมารยาทและทำตัวเป็นนางร้ายแบบเนี้ย
นี่คุณ
นี่ตะปอ แม่ว่าแกต้องเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ได้แล้วนะ เพราะแม่จะไม่ยอมรับผู้หญิงแบบนี้เข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิตฉันและแกแน่นอน ผู้หญิงแบบเนี้ยไม่มีทางทำให้แกมีความสุขได้หรอก
ครับแม่ ผมก็ไม่คิดจะเอาผู้หญิงแบบนี้มาเป็นแฟนอยู่แล้วแหละ เราเลิกกันเถอะครับ ผมคงทนที่จะมีคนรักแบบคุณไม่ได้หรอก เพราะแค่ผมได้รู้จัก ผมก็ทนเห็นไม่ได้แล้ว ออกไปเถอะครับ ออกไป ไปให้ไกลจากสายตาผม ออกไป
พี่ปอ
แม่ ผมขอโทษนะที่ทำให้แม่ต้องมาเจอคนแบบเนี้ยขอโทษจริงๆว่าแต่นี่ผมไปเป็นสสตอนไหนเนี่ย
โอ๊ยสอสงสอสออะไรกัน ฉันเห็นว่ามันเก๋ดีก็เลยพูดไปงั้นแหละ
แม่นี่
อ้าวนี่เธอ กลับไปกินข้าวได้แล้วคงหิวแย่แล้วล่ะ ไปไป
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่แม่ แม่ไปเก็บผู้หญิงคนนี้มาจากไหนเนี่ย
เออเงียบๆเถอะนะ ตอนเล่าไม่ฟังเลยเหรอ